กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องจิตวิญญาณระดับเทพเจ้าตอนที่ 66 นะครับ หลังจากที่พระเอกนั้น เขาก็ได้รับจดหมายที่มันก็เกี่ยวข้องกับศิษย์พี่เซียวชิเจียของเขาไปแล้วเนี่ยนะครับ และมันก็ส่งผลทำให้พระเอกนั้น เขาก็เกิดความรู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมาก เป็นเพราะว่าที่ด้านในของจดหมายอันนี้ มันก็ถูกบรรจุเป็นปักผมของศิษย์พี่เซียวชีเจียเอาไว้ข้างในด้วย และพระเอกก็เลยพูดว่า และนี่มันก็เกิดอะไรขึ้นกับศิษย์พี่ไปกันแน่ล่ะ และผู้หญิงที่มีชื่อว่าหลี่คุณที่นางเป็นคนส่งจดหมายอันนี้มาให้กับข้าเนี่ยนะ และนางก็เป็นใครกันแน่ และฉากต่อมานะครับ มันนั้นก็จะเป็นฉากการฝึกซ้อมการต่อสู้ของลี่คุณเลยนั่นเอง หรือก็คือคนที่นางเพิ่งจะเข้าไปต่อสู้ และก็เล่นงานศิษย์พี่เซียวชีเจียของพระเอกไปเมื่อไม่นานนี้ ซึ่งฝีมือการต่อสู้ของนางเนี่ยนะครับก็นับได้เลย ว่านางก็เป็นคนที่เก่งกาจมากความสามารถแบบเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ สามารถที่จะควบคุมอาวุธไฟในมือของนางไปได้อย่างใจนึกและไร้ที่ติ แต่ว่าทันใดนั้นเองที่พระเอกเขานะครับก็ได้บุกมาจนถึงที่แห่งนี้ไปแล้ว และก็ถามไปเลยอีกว่า และท่านสินะก็คือลี่คุณ แบบนั้นใช่หรือไม่กันล่ะ และข้าก็คือชินนานมาเพื่อตามหาศิษย์พี่เซียวชีเจียของข้ายังไงกันล่ะ และท่านเนี่ยก็ลงมือทำอะไรกับนางไปกันแน่ ซึ่งลี่คุณ เมื่อนางนะครับได้ฟังพระเอกพูดจบ นางก็ทำการสะบัดหอกไฟในทันทีแล้วก็หันมาบอกกับพระเอกไปต่ออีกเลยว่าศิษย์พี่ของเจ้าน่ะหรือ และชีเจียนะนางก็ปลอดภัยดี และข้าก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับแม่นางคนนั้นไปได้หรอกนะ เพราะว่านางน่ะก็เป็นคนโปรดของศิษย์พี่ของข้าด้วย และข้าก็ถูกไหว้วานมาโดยคนที่เขานั้นก็ไว้ใจข้าเป็นอย่างมาก และไหนๆเจ้าก็เดินทางมาถึงที่แห่งนี้ไปแล้ว มันก็ดีเหมือนกัน เป็นเพราะว่าข้าเองน่ะก็ต้องการที่จะแนะนำให้เจ้าได้พบเจอกับคนคนหนึ่งไปอีก และทันใดนั้นเองเนี่ยนะครับ มันก็มีคนแต่เดินออกมาไปแล้ว และพระเอกเขาก็เลยรีบใช้พลังในการเช็คดูระดับพลังของเขาไปนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าชายคนนี้นั้นก็มีระดับพลังที่มันก็อยู่ในขั้นจักรพรรดิซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอาณาจักรพลังที่มันอยู่ในขั้นที่3และก็เกือบที่จะไปถึงในขั้นระดับปรมาจารย์การต่อสู้ไปแล้วอีกนะครับ ซึ่งเป็นอาณาจักรพลังในขั้นที่4และจากนั้นหลี่คุณก็บอกกับพระเอกไปเลยนะครับว่าชิ้นนั้นและเจ้านะก็คง จะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของศิษย์พี่โอหยางผู้นี้มาก่อนแบบนั้นใช่หรือไม่ และจากการแนะนำตัวนั่นนะครับจึงทำให้พระเอกนั้นสามารถรับรู้ได้ในทันทีเลยอีกว่ามันก็เป็นไอ้เจ้าหมอนี่ที่มันก็เป็นคน มาบังคับขู่เข็นศิษย์พี่เสี่ยวชีเจียแบบต่างๆนานาแต่ทว่าระดับพลังของมันนั้นก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งและก็น่าเกรงขามแบบเป็นอย่างมากเลยทีเดียวไม่ใช่ว่าใครนะครับก็จะสามารถไปมีเรื่องและต่อกรกับเจ้านี่ไปได้ง่ายๆซึ่งหมอนี่นั้นก็บอกกับพระเอกไปต่ออีกว่าข้าน่ะกำลังรอคนเช่นเจ้าอยู่แบบนั้นพอดีเลยละชิ้นนั้นเป็นเพราะว่าข้าเองนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้เจ้าได้มาเข้าร่วมกับกองกำลังหลักของข้า แบบนั้นจะดีหรือเปล่าล่ะและมันก็นับได้ว่าเป็นเรื่องที่หายากมากๆเลยนะที่คนอย่างข้าก็จะเอ่ยปากมาชวนให้ใครสักคนหนึ่งมาเข้าร่วมกับพวกเราและทางที่ดีเจ้าน่ะก็ควรที่จะมาตอบรับมันเอาไว้จะดีกว่านะเจ้าก็จงเชื่อฟังข้าและต่อแต่นี้ไป หากเจ้าทำแบบนั้นแล้วการที่เจ้าก็จะเป็นศิษย์หน้าใหม่และอาศัยอยู่ที่สำนักแห่งนี้และเจ้าก็เป็นคนที่สุดแสนจะบอบบางแต่ว่ามันก็จะถือว่าไม่ใช่ปัญหาแบบอีกต่อไปแล้วล่ะนะใช่หรือไม่แต่มันก็แน่นอนนะครับว่าพระเอกของเราเนี่ยก็ตอบปฏิเสธไป อย่างรวดเร็วมากๆเป็นเพราะว่าเขานั้นก็ไม่อยากที่จะมาสุงสิงหรือว่าได้มาอยู่ฝ่ายเดียวกับคนที่ก็ชั่วช้ามากๆอย่างเช่นโอหยางคนนี้ไปนะครับและในขณะที่พระเอกของเรานั้นก็กำลังจะเดินกลับไป แต่ว่าลี่คุณนางก็นำอาวุธของนางมาขวางเอาไว้และบอกกับพระเอกไปเลยว่าศิษย์พี่โอหยางเขานั้นนะก็เอ่ยปากชวนให้เจ้ามาเข้าร่วมกับพวกเราแบบนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะหรือและนี่เจ้านะก็ไม่เข้าใจ อะไรเลยหรือยังไงล่ะและต่อมานะครับผมโอหยางมันก็พูดต่อเลยอีกว่าพระเอกนั้นก็คือคนโปรดของศิษย์พี่เซียวชีเจียและมันก็ไม่แปลกใจเลยที่พระเอกนั้นก็เป็นคนที่เย่อหยิ่งแถมทำตัวอวดดียิ่งนักถึงสามารถสร้างความประทับใจให้กับศิษย์พี่เซียวชีเจียได้แต่ตัวโกงมันก็บอกว่ามันจะให้โอกาสกับพระเอกไปแบบอีกเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อให้พระเอกนะครับก็ไปพิจารณาข้อเสนอของมันไปดูใหม่แต่ว่าพระเอกของเรานั้นก็ตอบมันกลับไปเลยนะครับว่าข้าต่างหากล่ะที่เป็นฝ่ายที่จะต้องมาหยิบยื่นโอกาสนี้ให้กับศิษย์พี่โอหยางและจากนี้ไปท่านนั้นก็จงเอามือของท่านออกไปให้ห่างจากศิษย์พี่เซียวชีเจียของข้าเอาไว้ด้วยล่ะอย่าหาว่าข้าคนนี้ก็ไม่เตือนจากนี้ไปก็จงอย่ามารังแก นางไปอีกเป็นอันขาดเลยด้วยและไม่อย่างนั้นข้าเองนั้นก็คงไม่อาจที่จะมานิ่งดูได้เห็นนางถูกรังแกไปได้อีกต่อไปแล้วเช่นเดียวกันและจากนั้นพระเอกเขานั้นก็เลยได้เดินออกไปจากสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งมันก็ถือได้เลยว่าเป็นการที่ประกาศศึกไปอย่างชัดเจนเอามากๆและลี่คุณนางก็บอกไปต่ออีกว่าพระเอกนั้นก็เป็นถึงศิษย์หลักของปรมาจารย์ชานเหลาและมันก็เป็นเพราะแบบนี้เองและพระเอกนั้นก็ถึงชอบทำตัวอวดดีมากเป็นไหนๆแต่ทว่าโอหยางมันก็พูดไปต่อว่าแล้วเรานั้นก็จะได้มาเห็นดีกันนะชิ้นนั้นและฉากต่อมาในขณะที่พระเอกนั้นก็กำลังนั่งบ่มเพาะพลังไปอยู่นะครับและจากนั้นในภาพนิมิตของตัวเขาและพระเอกนั้นก็ทำการขว้างดาบออกไปไกลมากและเขาก็พบอีกว่าในตอนนี้ตัวเขานั้นก็สามารถที่จะควบคุมดาบวิญญาณเหล่านี้ได้ตามใจนึกไปแล้วและทันใดนั้นเองที่มันนะครับก็มีคนบุกมาถึงยังที่แห่งนี้ไปจนได้ในสถานที่ที่มันนั้นก็เป็นที่อยู่ใหม่ของพระเอกนั่นเองเนี่ยนะครับซึ่งคนพวกนี้ก็ตะโกนเข้ามาในบ้านเลยว่าชินหนานเจ้านะก็จงออกมาไปซะเดี๋ยวนี้ออกมาประลองยุทธกับพวกเราไปซะตอนนี้น่าจะดีกว่าซึ่งคนในสำนักนั้นก็ต่างบอกไปเลยนะครับว่าชายคนนี้นั้นก็คือเหลิงเฟิงผู้ยิ่งใหญ่เขานั้นก็มีอำนาจมากในสำนักแห่งนี้และก็มีอาณาจักรพลังในขั้นที่2ระดับที่9และก็เกือบที่จะขึ้นไปในอาณาจักรพลังขั้น3แต่ในอีกไม่ช้านี้ถือได้ว่าเป็นศิษย์อัจฉริยะแบบมากพอสมควรเนี่ยนะครับและชายอีกคนหนึ่งข้างกายของเขานั้นก็มีนามเลยว่าโซกุยหลีนะครับซึ่งเขานั้นก็เป็นลูกชายของเจ้าแห่งหอคอยการลงทัณฑ์ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่าเจ้าหมอนี่มันนะครับผมก็มีความแค้นแบบส่วนตัวกับพระเอกอยู่ด้วยอีกแล้วนั่นเองเป็นเพราะว่าพระเอกนั้นก็เป็นคนที่ทำให้พ่อของเขานั้นก็จะต้องโดนลงโทษไปอย่างแสนสาหัสโทษฐานที่ก็มาโกงการสอบและพอมาถึงไปเนี่ยนะครับและเหลืองเฟิงเขาก็พูดไปว่าดาบวิญญาณทั้ง7เล่ม ที่พระเอกนั้นมีอยู่ในครอบครองนั้นมันเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะต้องตกมาเป็นของพระเอกอยู่แล้วตั้งแต่แรกและหากว่าพระเอกนั้นได้รับรู้ความสามารถของพวกมันเป็นอย่างดีไปแล้วแล้วก็นะครับพระเอกก็จงส่งมอบดาบทั้ง7นั้นมาให้กับมันไปซะและมันก็จะปล่อยไป ซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่ยอมส่งมอบไปง่ายๆและตัวโกงนั้นมันก็จึงบอกต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นก็ได้และข้านะก็จะขอปฏิบัติตามกฎสำคัญของสำนักเราก็แล้วกันนะและนั่นมันก็คือการที่ข้านั้นก็จะขอท้าประลองกับเจ้าไปเลยนะชิ้นนั้นที่หอคอยแห่งการลงทัณฑ์ซึ่งถึงแม้ว่าระดับพลังของพระเอกกับไอ้เจ้าพวกนี้นั้นมันก็จะห่างชั้นกันมากเป็นเพราะว่าพวกมันนั้นก็มีอาณาจักรพลังในขั้นที่ก็สูงกว่าแต่มันนะครับก็ทำการเอาเปรียบพระเอกและก็บังคับโดยอ้อมโดยการที่พวกมันนั้นก็ทำการไปจับตัวพวกศิษย์พี่ของพระเอกทั้งสองคนนี้เอาไว้ อย่างเช่นศิษย์พี่เสี่ยวเหลิงและศิษย์พี่ชือหยุนซึ่งทั้งสองคนนี้ก็นับว่าเป็นผู้บริสุทธิ์และก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ว่ากุยหลีนั้นก็บอกต่อไปว่าท่านพ่อของข้าเขานั้นก็มีศักดิ์เป็นเจ้าแห่งหอคอยการลงทัณฑ์และเป็นเพราะแบบนั้นแล้วถ้าหากข้าเอ่ยปากบอกไปว่าพวกเขานั้นมีความผิดแล้วเราก็มันก็คือผิดยังไงล่ะไม่สนว่าผิดจริงหรือไม่และถ้าหากพระเอกเนี่ยนะครับไม่ยอมมารับคำท้าของพวกมันไปแล้วเราก็และศิษย์พี่ของพระเอกทั้งสองคนนี้นั้นก็จะต้องมาถูกจองจำไปที่คุกใต้ดินเลยเป็นเวลาที่ก็นานมากถึง50ปีเลยนั่นเองเนี่ยนะครับทั้งที่พวกเขานั้นก็ไม่ได้กระทำความผิดอะไรแม้แต่นิดเดียวด้วยซ้ำซึ่งต่อมาศิษย์พี่ของพระเอกทั้งสองคนนี้นั้นก็เป็นคนที่จิตใจดีและบอกกับพระเอกไปเลยนะครับว่าและพวกเขานั้นก็จะขอมายอมถูกจองจำไปแบบนั้นน่าจะดีกว่าการที่จะให้พระเอกนั้นไปต่อสู้ที่หอคอยแห่งการลงทัณฑ์กับไอ้เจ้าพวกนี้เป็นเพราะว่าถ้าหากพระเอกแพ้นั่นก็จะต้องถูกสังหารลงไปยังที่แห่งนั้นแน่นอนและตัวโกงนะครับมันก็บอกต่อว่าฉินหนานนี่เจ้าน่ะก็จงเก็บเรื่องนี้ไปคิดให้มันดีด้วยล่ะและพวกเขานั้นก็จะเป็นคนผิดหรือไม่ผิดและจะอยู่หรือตายมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าแล้วล่ะนะฉินหนานถ้าไม่อยากให้พวกเขานั้นตายทั้งเป็นไปแล้วล่ะก็และจากนั้นต่อมาเหล่าผู้คนในสำนักนั้นก็ต่างบอกไปนะครับผมว่าระดับพลังของพระเอกนั้นมันก็เรียกได้ว่าต่ำเป็นอย่างมากถ้าหากเทียบกับสองคนนี้และพระเอกก็จะยอมไปต่อสู้กับพวกคนเลวแบบนั้นจริงๆหรือไม่เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นก็มักที่จะชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่ในการมารังแกผู้คนอื่นๆในสำนักพระเอกจึงตอบไปว่าตัวเขานั้นก็ต้องการที่จะอยู่เงียบๆแล้วแท้ๆแต่ว่าพวกมันเนี่ยก็ดันมาหาเรื่องกันแบบไม่หยุดหย่อนและดังนั้นตัวเขานั้นก็จะขอไปต่อสู้ กับมันเลยที่หอคอยการลงทัณฑ์และคนที่แพ้นั้นก็มีบทลงโทษเพียงอย่างเดียวนะครับก็คือความตายสถานเดียวก็เท่านั้นและตัวโกงเนี่ยนะครับมันก็จึงได้แสยะยิ้มออกมาในทันทีเป็นเพราะว่าก็เข้าทางเป็นไปตามแผนของมันและมันก็บอกไปต่อว่าข้าให้เวลาเจ้าอีก2 เดือนก็เท่านั้นจงไปเตรียมตัวมาและเราก็ไปเจอกันที่นั่นเลยก็แล้วกันและฉากต่อมาพระเอกก็เลยมาขอคำปรึกษากับศิษย์พี่กงหยางและบอกไปนะครับว่าถ้าเขานั้นไม่รับคำท้าในครั้งนี้มันก็จะมีคนรอบตัวของเขาที่โดนรังแกกลั่นแกล้งต่อไปเรื่อยๆแบบไม่จบไม่สิ้นจนกว่าที่ตัวโกงมันนะครับผมจะถูกฆ่าตายลงและดังนั้นแล้วภายในระยะเวลาอีกแค่2 เดือนนี้และพระเอกเขาก็จะต้องหาวิธีใดก็ได้มาเพื่อพัฒนาตัวเองไปให้มันรวดเร็วมากที่สุดซึ่งศิษย์พี่กงหยางเขานะครับในฐานะที่ก็เป็นศิษย์พี่ที่มีประสบการณ์มามากมายและเขานั้นก็รู้ดีว่าการประลองยุทธในครั้งนี้มันก็เต็มไปด้วยความอยุติธรรมเป็นอย่างมากและมันก็เป็นงานหินสำหรับพระเอกเลยทีเดียวเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายนั้นก็เป็นอัจฉริยะที่มีระดับพลังในขั้นที่2ระดับ9และมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่พระเอกนั้นก็จะสามารถมาเลื่อนระดับพลังให้มันนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นมาไปได้ขนาดนั้นภายในเวลาแค่2 เดือนเองซึ่งศิษย์พี่กงหยางเขานั้นก็ทำการมอบยาวิเศษมาให้และบอกไปว่าข้านะจะขอเป็นกำลังใจให้เจ้าและในเมื่อเจ้านั้นแต่ตัดสินใจไปแล้วและข้าก็จะไม่ขอพูดอะไรอีกแล้วละนะชิ้นนั้นและยาวิเศษเหล่านี้มันก็ราคาแพงมากและมันก็คือการสนับสนุนจากข้าคนนี้ก็แล้วกันและเจ้าก็จงอย่าแพ้ละชิ้นนั้น และสำหรับเรื่องราวในวิดีโอนี้นะครับก็ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดนะตรงนี้นะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ